สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆ ในแวดวงยานยนต์มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับรถเก๋งไฟฟ้าจิ๋วเปิดประทุนสุดน่ารักของค่ายวูลิง Hongguang ของจีนนะครับ โดยจะเป็นรุ่น Mini ev Convertible Edition ซึ่งการออกแบบรถรุ่นนี้จะเป็นรถเปิดประทุนแบบผ้าใบที่สามารถกันฝนกันน้ำได้ ทำงานเปิดปิดแบบกึ่งอัตโนมัติ และกระจกเป็นแบบ hard top ไร้กรอบให้ความสวยงามโดดเด่นขึ้นมา ด้านหน้าเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมโคมไฟ Daytime รูปตัว C ในโคมเดียวกัน กระจังหน้าทรงทึบกับตราโลโก้วูลิง กันชนหน้าล้อมกรอบสีเงิน มีไฟทรงกลมสองข้างในชุดกรอบที่คาดว่าอาจเป็นไฟตัดหมอก และล้ออัลลอยลายทูโทนขนาด สิบสอง นิ้ว ด้านท้ายดูเท่ไม่น้อยด้วยไฟท้ายทรงเหลี่ยม แอล อี ดี พร้อมตราตัวหนังสือวูลิงขนาบข้างกัน ด้านมิติตัวรถ ตัวรถมีความยาว สามพันห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันสิบ มิลลิเมตร ภายในโดดเด่นด้วยห้องโดยสารแบบ สอง ที่นั่ง พร้อมออปชั่นครบครัน ทั้งม่านวัด แอล อี ดี แบบสีในชุดคอนโทรลหน้าดีไซน์เรียบง่ายแนวตรง เครื่องปรับอากาศมีการดีไซน์เป็นแบบปุ่มกลมๆ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์กระชับมือ ส่วนเบาะนั่งหุ้มหนังสุดหรู มีให้เลือกทั้งสีแดง ดำ และสีขาวดำ มีโรบาร์หลังเบาะเพื่อความปลอดภัย ขุมพลังไฟฟ้านั้นเป็นความจุแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ ให้กำลังมากถึง สี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร โดยการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ไกลสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ตัวแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้า มีระบบระบายความร้อน และกันน้ำกันฝุ่นได้ตามมาตรฐานความปลอดภัย ไอ พี หกแปด และยังมีฉนวนกันความร้อนมาให้ โดยมีให้เลือกถึง สาม สี ทั้งสีฟ้าน้ำเงิน สีเขียวมรกต และสีดำ ส่วนหลังคาผ้าใบนั้นมีให้เลือกทั้งสีแดงและสีดำ โดยจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ที่ประเทศจีน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ